บทเรียนวิชาภาษาไทยชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ สุภาษิตพระร่วง ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับครูยีนเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะครูยีนจะพานักเรียนเข้าสู่บทเรียนเรื่องสุภาษิตพระร่วงค่ะ ซึ่งเป็นสุภาษิตไทยโบราณนะคะ จะมีเนื้อหาอย่างไรมีที่มาที่ไปอย่างไร เราไปเรียนกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาดูผู้แต่งกันก่อนเลยดีกว่า เรื่องสุภาษิตพระร่วงนะคะ ตอนนี้นักวิชาการเขายังหาข้อสรุปไม่ได้นะคะ ว่าใครเป็นผู้แต่งเนื่องจากเนื้อหาเนี่ยมีระยะเวลานานนะคะ มีเกิดขึ้นมานานแล้ว เพราะฉะนั้นจะมีการสันนิษฐานค่ะ ผู้แต่งอันดับแรกเลย เขาบอกว่ามีการรวบรวมสุภาษิตนะคะ เรื่องนี้ขึ้นในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานข้อที่หนึ่งค่ะ เพราะว่าภาษาที่เขาใช้ในเรื่องนี้นะคะ มีสำนวนภาษาค่ะที่คล้ายกับในสมัยของพ่อขุนรามคำแหงค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือเขาสันนิษฐานว่าแต่งขึ้นในสมัยของพระยาลิไทยค่ะ เพราะว่าในสมัยนั้นนะคะ เป็นช่วงที่บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดค่ะ และก็ปราศจากสงครามด้วยคนก็เลยมีเวลาแต่งวรรณคดีพวกนี้นั่นเองค่ะอ่ะ ต่อไปมาดูจุดมุ่งหมายในการแต่งกันบ้างดีกว่านะคะ จุดมุ่งหมายในการแต่งค่ะ อันดับแรกเลยก็คือเพื่อสั่งสอนประชาชนค่ะ แน่นอนสุภาษิตแต่งขึ้นมาก็ต้องสั่งสอนอยู่แล้วใช่ไหม สั่งสอนประชาชนโดยมีลักษณะการแต่งนะคะ แต่งเป็นร่ายสุภาพค่ะ คือแต่งไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะ ใช้ไม่จำกัด จำนวนคำนะคะ แล้วก็ตอนจบเนี่ยจะจบด้วยโคลงสี่สุภาพแบบโคลงกระทู้หนึ่งบทนะคะ ซึ่งบทแรกนะคะที่ขึ้นมาเขาก็บอกว่าป่างสมเด็จพระร่วงเจ้านะคะ คำว่าพระร่วงค่ะเป็นคำที่ใช้เรียกพระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยเนาะ คือใครขึ้นครองราชย์เขาก็จะเรียกพระร่วงพระร่วงนะคะ เหมือนในสมัยรัตนโกสินทร์ที่เราเรียกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะว่าในหลวงนั่นเองเนาะ ป่างสมเด็จพระร่วงเจ้า เผ่าแผ่นภพสุโขทัย มลักเห็นในอนาคต จึงผายพจนะประภาส เป็นอนุศาสนกถา สอนคณานรชนนั่นเอง อ่า ต่อไปค่ะ เนื้อเรื่องย่อ เนื้อเรื่องย่อนะคะ เริ่มด้วยพระร่วงค่ะ แห่งกรุงสุโขทัยค่ะ ทรงมุ่งหวังประโยชน์ให้เกิดขึ้นในภายภาคหน้า จึงทรงบัญญัติสุภาษิตพระร่วงขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องเตือนสติประชาชนค่ะ โดยท่านนะคะแต่งขึ้นมามีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บทนั่นเอง แต่วันนี้นะคะครูยินจะไม่นำมาทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บทนะคะ แต่จะนำมาเพียงบทที่มีความโดดเด่น บทที่มีความน่าสนใจเท่านั้นเนาะ อ่ะมาดูตัวอย่างคำสอนกันบ้างดีกว่าค่ะ ประการแรกนะคะคือสอนให้เห็นความสำคัญของความรู้ สาเหตุหนึ่งค่ะที่เราได้เรียนเรื่องนี้กันเพราะว่ามันมีการเน้นเรื่องความรู้เน้นเกี่ยวกับวัยเรียนนั่นเอง ตอนนี้เรายังอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนอยู่ค่ะ ควรจะน้อมนำสุภาษิตบทนี้ไปไปใช้นะคะ ก็คือเป็นคนเรียนความรู้ หมายถึงว่าเกิดเป็นคนเนี่ยต้องหมั่นศึกษาหาความรู้นั่นเองค่ะ ต่อไปเมื่อน้อยให้เรียนวิชาให้หาศีลเมื่อใหญ่ คือเมื่อเราอายุยังน้อยเนี่ยให้หมั่นศึกษาหาความรู้ใส่ตัวค่ะ เมื่อโตไปนะก็ให้ตั้งใจทำงานนั่นเองค่ะ ต่อไปคือให้ทำตามประเพณี เขาบอกว่าให้ประพฤติตามบูรพระบอบนะคะ ก็คือควรทำทุกอย่างตามคันลองคลองธรรมตามประเพณีที่คนโบราณเนี่ยเขาปูทางไว้นั่นเองเนาะ สอนให้เห็นความสำคัญของญาติพี่น้องค่ะ ให้คิดว่าญาติพี่น้องเนี่ยสำคัญ คือเป็นคนใกล้ตัวนะคะ มากกว่าคนนอก เช่นเขาบอกว่าอย่ารักห่างกว่าชิด คืออย่ารัก อย่ารักคนที่เหิน คนที่คนนอกคนที่เหินห่างเรามากกว่าคนใกล้ตัวนั่นเอง อย่ารักเหากว่าผมนะคะ คือสอนให้เห็นความสำคัญของญาติพี่น้องนั่นเอง ประเด็นต่อไปค่ะคือทดแทนคุณท่านเมื่อยากนะคะ ก็คือให้เป็นคนกตัญญูรู้คุณเมื่อยากก็หมายถึงถึงคราวคับขันนั่นเองเนาะ อ่ะ ให้ทำในสิ่งที่เหมาะสมแก่กาลเทศะ คือพูดง่ายๆก็คือให้รู้จักกาลเทศะนั่นเองค่ะ เขาบอกว่ายอครูต่อหน้า ยอข้าเมื่อแล้วกิจนะคะ ยอมิตรเมื่อลับหลัง ลูกเมียยังอย่าสรรเสริญ เยียวสะเทินจะอดสู เขาบอกว่าให้ทำอะไรเนี่ยจะยกย่องใครเนี่ยให้รู้จักกาลเทศะด้วย อย่างเช่น เขาบอกว่ายอครูให้ยอต่อหน้าคือให้กล่าวยกย่องครูให้กล่าวชมครูเนี่ยต่อหน้าท่านนะคะ ส่วน ลูกน้องเราหรือว่าขี้ข้าของเรานะคะ ให้ยกยอเขาเมื่อเขาเนี่ยทำงานสำเร็จบรรลุรู้ล่วงไปจะทำให้ลูกน้องเนี่ยมีกำลังใจมากขึ้นค่ะ ยอมิตรเมื่อลับหลังก็คือชื่นชมกล่าวชื่นชมมิตรสหายของเราลับหลังค่ะ ในเมื่อเรากล่าวชื่นชมเขาลับหลังก็จะทำให้เขาเนี่ยได้ยินจากปากใครต่อใครก็จะทำให้เขารับรู้ว่าเออคนนี้ยังให้ความสำคัญกับเรานะ ต่อไปค่ะลูกเมียนะคะบอกว่าอย่าชื่นชมลูกเมียขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ เพราะหากไม่ดีก็จะไม่ดีไปตลอดเลย และสุดท้ายค่ะ เยียวสะเทินจะอดสูก็คือ ต่อจากลูกเมียนะคะ อย่าสรรเสริญ คือเป็นผลว่าทำไมถึงอย่าสรรเสริญล่ะ ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกเมียเราเนี่ยไม่ได้ดีจริงตามที่เราพูดยกย่องสรรเสริญนะคะ ก็ทำให้อับอายขายหน้านั่นเองเนาะ อ่ะสอนให้มองการไกลค่ะ เขาบอกว่าอย่ายนเหตุแต่ใกล้ ยนก็หมายถึงมองนะคะ คืออย่ามองอะไรใกล้ๆให้รู้จักคิดการไกลไปบ้างนะคะ อย่ายนเยี่ยงด้วย แตกมิมิตรยนเยี่ยงสำริดแตกมิเสียนะคะเขาบอกว่าอ่ะอย่าทะเลาะกันเนาะจนถึงอย่าทะเลาะกับใครก็ตามนะคะจนถึงขั้นแตกหักเพราะว่านะคะเมื่อแตกหักแล้วนี่มันจะไม่สามารถกลับคืนกลับมาสนิทกันได้อีกค่ะเพราะเขาเปรียบเทียบกับ ถ้วยแตกนะคะถ้วยกระเบื้องนะคะที่แตกเมื่อมันแตกแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถตกพื้นเนี่ยก็จะแตกไปเลยไม่สามารถนำกลับมาต่อนำกลับมาใช้เหมือนเดิมได้แต่ถ้าเป็นสำริดค่ะเครื่องสำริดตกพื้นค่ะตกยังไงก็ไม่แตกนะคะเพราะฉะนั้นให้เรารู้จักผูกมิตรกับคนอื่นไว้เหมือนสำริดเนาะ อ่ะต่อไปค่ะสอนให้ระมัดระวังตนคนโบราณบอกว่าเดินทางอย่าเดินเปลี่ยวหมายความว่ายังไงนะคะเดินเปลี่ยวหมายถึงเดินคนเดียวนั่นเองเวลาไปไหนนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยอย่าเดินเปลี่ยวคืออย่าเดินทางตามลำพังให้มีเพื่อนไปด้วยนั่นเองค่ะจะปลอดภัยกว่าเนาะและเขาบอกว่าที่ซุ่มเสือจงประหยัดประหยัดในที่นี้หมายความว่าไม่ควรพกของมีค่าไม่ควรสวมใส่เครื่องประดับที่ล่อตาล่อใจคำว่าเสือหมายถึงพวกโจรนั่นเองค่ะต้องระวังให้ดีก็คือหากที่ไหนที่ได้ยินข่าวว่าอ๋อมีแบบโจรวิ่งราวหรือว่าโจรเยอะแถวๆนั้นนะคะให้รู้จักระมัดระวังตัวอย่าพกของมีค่าล่อตาล่อใจเขาเองเพราะว่าจะเกิดอันตรายกับตัวเราเองนั่นเองค่ะต่อไปคือสอนให้เป็นคนที่มีใจหนักแน่นนะคะไม่เชื่อข่าวข่าวลือเช่นเขายกตัวอย่างว่าระบินระบืออย่าฟังคำนะคะระบินระบืออย่าฟังคำก็คือได้ยินข่าวที่มันคนเขาลือกันมานะคะอย่าปักใจเชื่อโดยทันทีให้ใช้สตินะคะตริตรองพิจารณาเสียก่อนแล้วจึงเชื่อเนาะอย่าเป็นคนฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายนะคะคือให้รู้จักยับยั้งอารมณ์นั่นเองดังสุภาษิตพระร่วงค่ะที่บอกว่าอย่ากริ้วโกรธเนืองนิดนั่นเองอ่ะต่อไปสอนเรื่องการวางตัวคนโบราณค่ะเน้นเรื่องการวางตัวเน้นเรื่องสัมมาคารวะโดยเขาบอกว่าไปเรือนท่านอย่านั่งนานคำว่าท่านในที่นี้หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเขาบอกว่าจะไปบ้านไปเยี่ยมใครก็ตามจะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอย่านั่งบ้านเขานานเราต้องมีความเกรงใจนะคะไปพูดคุยทักทายกล่าวถามสารทุกข์สุขดิบเสร็จแล้วให้กลับบ้านเราเลยนะคะเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาอาจจะมีภารกิจอย่างอื่นที่ต้องทำนะคะแต่ว่าเขาอาจจะแบบไม่กล้าบอกเราไม่กล้าไล่เรากลับบ้านนั่นเองเพราะฉะนั้นให้รู้จักมีความเกรงใจวางตัวให้ถูกต้องเนาะ อ่ะต่อไปสอนให้มีใจหนักแน่นค่ะไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะคะอันนี้คือระบินระบืออย่าฟังคำเป็นสุภาษิตที่ครูยกตัวอย่างไปแล้วนั่นเอง อ่ะต่อไปสอนเรื่องการวางตัวเช่นกันเขาบอกว่าอย่านั่งชิดผู้ใหญ่คำว่าอย่านั่งชิดผู้ใหญ่นะคะคือให้รู้จักที่ต่ำที่สูงในสมัยก่อนนะคะลำดับขั้นในการนั่งโดยเฉพาะการนั่งเข้าเฝ้าหรือการนั่งที่บ้านที่เรือนเวลาที่เราไปหาผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่จะต้องนั่งสูงกว่า แล้วก็เราจะต้องขยับมานิดนึงนะคะ ก็คือเว้นที่ว่างให้เป็นการให้เกียรติผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเอง เขาเลยบอกว่าอย่านั่งชิดผู้ใหญ่คือให้รู้จักถ่อมตัวนะคะ รู้จักที่ต่ำที่สูงมีมารยาทนั่นเอง อีกประการหนึ่งค่ะก็คืออย่าขัดแข้งผู้ใหญ่นะคะ หมายความว่าอย่าไปขัดแข้งขัดขาอย่าไปท้าทายคนที่มีอำนาจนั่นเอง เพราะว่าคนที่จะซวยก็คือตัวเราเนาะอ่ะต่อไปคบขุนนางอย่าโหดนะคะ ข้อนี้จำไว้ดี คบขุนนางอย่าโหด คำว่าโหดนะคะ หมายถึงไม่มีนะ ไม่ได้หมายความว่าใจโหดเหี้ยมนะคะ แต่หมายถึงไม่มีนั่นเอง เขาบอกว่าคบขุนนางอย่าโหด หมายถึงเวลาที่เราไปเยี่ยมเยียนบ้านขุนนางนะคะ หรือว่าจะไปหาขุนนางไม่ควรไปมือเปล่านะคะ แต่ว่าควรถือของฝากเล็กๆน้อยๆไปหาท่านด้วย ผู้ใหญ่ท่านจะได้เอ็นดูนั่นเองอ่าต่อไป ไปเรือนท่านอย่านั่งนาน อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือที่ครูบอกไปแล้วว่าเวลาไปเยี่ยมใครก็ตามที่บ้านเนี่ยอย่านั่งนานเนาะ ไปแล้วก็ทำธุระเสร็จแล้วก็รีบกลับทันที เพราะว่าเขานี่อาจจะแบบมีงานอย่างอื่นต้องทำนะคะ อ่ะสอนเรื่องการปฏิบัติตนอ่ะสุภาษิตไหนบ้างที่สอนเรื่องการปฏิบัติตน อันดับแรกเลยค่ะคืออย่าได้รับของเข็นค่ะ คำว่าของเข็นคือมันมาจากของ มันแปลว่าของที่รับของที่ทำให้เราเดือดร้อน คือทำให้เกิดทุกข์เข็นนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าอย่าไปรับของจากใครโดยที่เราไม่รู้จักคนคนนั้นดีพอ เพราะว่าสิ่งที่ของที่เขาให้เรามาเนี่ยอาจจะทำให้เราเดือดร้อนในภายหลังก็เป็นได้ค่ะ และโทษตึตนผิดพึงรู้ค่ะ หมายถึงว่าให้รู้จักพิจารณาตนเองนะคะ ถ้าเราผิดเนี่ยควรรู้แล้วก็ควรปรับปรุงตัวนั่นเองอ่ะสอนให้เป็นคนกตัญญูรู้คุณ เขาบอกว่าอย่าชังครูชังมิตรค่ะ คนที่เป็นครูนะคะ หรือคนที่เป็นเพื่อนรักของเราอย่าไปเกลียดไปชังเขาเลยนะคะ ครูบาสอนอย่าโกรธ หมายความว่าถ้าคุณครูท่านเขาตักเตือน เขาว่ากล่าวตักเตือน เขาหวังดีนะคะ เขาอย่าไปถือโทษโกรธเคืองเขา อย่าไปผูกใจเจ็บกับเขานั่นเองเนาะ อ่ะอาสาเจ้าจนตัวตาย อาสานายจนพอจน จงพอแรงนะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นพระมหากษัตริย์หรือเชื้อพระวงศ์เนี่ยให้เรารักษาให้เราถวายงานเขาให้เราเนี่ยรักเขาเท่าชีวิตเลยทำทุกอย่างเพื่อยอมพลีชีพแทนได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าอาสาเจ้านายของเราเนี่ยก็คือให้อาสาจนทำเพียงเต็มความกำลังความสามารถก็พอค่ะ อ่ะสอนเรื่องการคบคนเขาบอกว่าปลูกไมตรีอย่ารู้ร้างสร้างกุศลอย่ารู้โรยค่ะ คือเวลาที่เราทำคุณกับคนเนี่ยเราต้องรู้จักปลูกสัมพันธไมตรีมีมนุษยสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งการที่เรามีมนุษยสัมพันธ์นะคะถือเป็นการสร้างกุศลสร้างความดีทำให้เขาประทับใจเขาเนี่ยก็จะมาทำดีกับเราเนาะ คนขำอย่าร่วมรักนะคะคำว่าคนขำหมายความว่าคนที่ เป็นคนมีลักษณะลักษณะนิสัยมีลับลมคมในนั่นเองค่ะคนประเภทนี้นะคะโบราณท่านสอนว่าไม่ควรคบค้าสมาคมด้วยเนาะ อย่ารักเหากว่าผมอย่ารักลมกว่าน้ำนะคะอย่ารักถ้ำกว่าเรือนอย่ารักเดือนกว่าตะวันอ่าทำไมล่ะอย่ารักเหากว่าผมค่ะแน่นอนค่ะผมเราเราก็ต้องรักอยู่แล้วเหามันเป็นปรสิตเนาะเพราะฉะนั้นมันมาอาศัยไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้นเราจะไปรักมันไม่ได้นะคะนี่เป็นการเข้าใจเปรียบเทียบของคนโบราณนะคะหรือถ้ายังไม่เห็นชัดอ่ะเขาบอกว่าอย่ารักลมกว่าน้ำน้ำกับลมอะไรสำคัญกว่ากันเอ่ย แน่นอนน้ำนะคะอย่ารักถ้ำกว่าเรือนมนุษย์เราปัจจุบันนี้นะคะเราอยู่บ้านเราสุขสบายแล้วเราไม่ได้อยู่ป่านะคะเพราะฉะนั้นให้เห็นความสำคัญคือคำสอนเหล่านี้เขาบอกว่าให้เห็นความสำคัญค่ะของญาติพี่น้องคนใกล้ชิดผู้มีพระคุณค่ะรู้จักพิจารณาใส่ใจคนรักคนรอบตัวของเรานั่นเอง อย่ายออย่าขอของรักมิตรชอบชิดมักจางจากนะคะเขาบอกว่าอย่าทำให้เพื่อนเนี่ยลำบากใจอย่างเช่นในกรณีที่เพื่อนเนี่ยมีของรักของหวงซึ่งรักมากเลยอย่างเช่นอาจจะเป็นของสะสะสมนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเราก็อยากได้มากเหมือนกันเราก็เลยไปขอเขาว่าเนี่ยให้ฉันได้ไหมทีนี้ เพื่อนก็อึกอักค่ะก็คือเอาจริงๆคือเพื่อนไม่อยากให้เราเลยเรานี่กำลังทำให้เพื่อนลำบากใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะขอของรักใครเนี่ย คิดพิจารณาก่อนนะอย่างเช่นอ่ะให้คิดถึงใจเขาใจเราว่าถ้าเกิดว่าของสิ่งนั้นเป็นของเราของของเราบ้างแล้วมีเพื่อนเนี่ยมาขอเราก็ต้องลำบากใจเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังไว้เลย ทีนี้เรามาดูคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์กันบ้างดีกว่าคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นะคะก็คือคุณค่าทางด้านภาษาการใช้ถ้อยคำภาษาในสุภาษิตพระร่วงนะคะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันเลยเนาะอันดับแรกนะคะครูต้องบอกก่อนว่าสุภาษิตพระร่วงเป็นสุภาษิตโบราณที่มีความไพเราะอย่างมากเลยเพราะมีการแต่งเป็นร่ายเพราะฉะนั้นครูบอกเราว่าการแต่งเป็นร่ายนะคะจะมีการใช้คำที่คล้องจองกันเนาะแต่ว่าไม่จำกัดจำนวนคำในวรรคนั่นเองค่ะทีนี้ในแต่ละวรรคจะมีสัมผัสคล้องจองมีทั้งเสียง สัมผัสพยัญชนะสัมผัสสระการเล่นเสียงการเล่นคำเนาะเรามาดูกันเลยอันดับแรกค่ะความไพเราะที่เกิดจากสัมผัสระหว่างวรรคทุกวรรคนะคะตัวอย่างที่ครูยกมาเช่น ปลูกไมตรีอย่ารู้ร้าง สร้างกุศลอย่ารู้โรยคำว่าร้างกับคำว่าสร้างนั่นเองอ่ะอย่าโดยคำคนพลอด เห็ดเข็นเรือจอดกลางถนนค่ะคำว่าพลอดกับคำว่าทอดนะคะคำว่าจอดอย่างนี้ก็ได้เช่นกันอ่ะต่อไปความไพเราะที่เกิดจากสัมผัสพยัญชนะภายในวรรคคือสัมผัสในนะคะนั่นเองเช่น เผ้าแผ่นภพสุโขทัยนะคะพยัญชนะสัมผัสพยัญชนะก็คือการที่ใช้พยัญชนะเสียงเดียวเสียงคล้ายกันนะคะอย่างเช่นผอพึ่งกับพอพานพอสำเภาเป็นต้นเผ้าแผ่นภพเห็นไหมคะจะมีความไพเราะยิ่งขึ้นเนาะอย่างต่อไปเข็นเรือทอดทางถนนทอดทางถนนนะคะ ช้างไล่เล่นเลี่ยงหลบไล่เล่นเลี่ยงหลบรอรอรอนั่นเองอ่ะ ต่อไปค่ะความไพเราะที่เกิดจากการเล่นซ้ำคำหรือเล่นคำซ้ำนั่นเองก็จะมีอย่างเช่นปางมิชอบท่านช่วยปางป่วยท่านชิงชังคำว่าปางคำว่าปางขึ้นต้นวรรคแต่ละวรรคนะคะหรืออย่ารักเหากว่าผมอย่ารักลมกว่าน้ำนะคะคำว่าอย่าและคำว่าอย่านั่นเองอย่ารักถ้ำกว่าเรือนอย่ารักเดือนกว่าตะวันคำว่าอย่าคำว่าอย่าเช่นกัน มาดูคุณค่าทางด้านสังคมกันบ้างดีกว่าค่ะคุณค่าทางด้านสังคมคือเราปรากฏว่าถ้าเกิดว่าเราอ่านเรื่องสุภาษิตพระร่วงแล้วเนี่ยจะสามารถรับรู้ได้ว่าสังคมในสมัยนั้นนะคะเป็นแบบไหนเรามาดูกันเลย อันดับแรกคือ ต้องบอกไว้ก่อนว่าสุภาษิตพระร่วงนะคะเป็นวรรณกรรมประเภทแรกๆเลยนะคะที่ปลูกฝังเรื่องจริยธรรมแก่คนในสังคมค่ะสะท้อนให้เห็นภาพลักษณ์ของคนในสังคมในสมัยนั้นว่าของเราเนี่ยยังมีการปกครองเป็นชนชั้นกันอยู่ค่ะเป็นลำดับชั้นกันอยู่มีพระพระมหากษัตริย์ชนชั้นสูงขุนนางนะคะแล้วก็พวกข้าราชบริพารนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะยังปลูกฝังความที่ เป็นสังคมว่าสังคมไทยในสมัยนั้นนะคะมีการเคารพผู้อาวุโสค่ะเชื่อฟังผู้อาวุโสผู้ใหญ่ทำตามผู้ใหญ่แนะนำให้ทำแบบไหนให้ทำแบบนั้นเคารพครูบาอาจารย์รักเพื่อนฝูงค่ะแล้วก็รักคนรอบข้างสามัคคีกันไม่ทำร้ายกันนั่นเองอ่ะทีนี้มาดูข้อต่อไปคนไทยในสมัยก่อนค่ะปรากฏว่านับถือสุภาษิตพระร่วงนะคะเป็นพูดง่ายๆคือเอามาเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะเพราะสุภาษิตพระร่วงนะคะนอกจากจะให้สอนจะสอนทางด้านทางโลกยังสอนทางด้านทางธรรมคือให้คิดดีทำดีด้วยนะคะคนไทยเนี่ยเขาบอกว่าได้เชื่อว่าเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนอยู่แล้วนะคะและ เขาก็เลยถือว่าสุภาษิตพระร่วงเนี่ยสามารถนำมาปฏิบัติได้จริง นอกจากนี้ก็ยังมีความไพเราะน่าอ่านด้วยนะคะค่ะ ต่อไปนะคะก็คือส่งเสริมด้านค่านิยมทางสังคม ค่านิยมทางสังคมนะคะ ก็ได้ได้แก่ประเด็นที่ว่าเรายกย่องเทิดทูนพระมหากษัตริย์นะคะ เยี่ยงชีวิตของเราเลย หรือจะเป็นการเคารพผู้อาวุโสค่ะ รู้จักประมาณตน ไม่โอ้อวด หรือสร้างไมตรีไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะ และรู้จักรักเกียรติรักศักดิ์ศรีนะคะ มากกว่าทรัพย์สมบัติ ซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีของเราความเป็นคนนะคะสำคัญกว่าทรัพย์สินเงินทองนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เราเรียนเรื่องสุภาษิตพระร่วงไป ครูเชื่อว่ามันไม่ยากเลยนักเรียนสามารถทำความเข้าใจได้นะคะ เห็นไหมคะว่าสุภาษิตโบราณถึงแม้มันจะใช้ภาษาที่เราจะไม่ค่อยเข้าใจกันมากนะ แต่ว่าเมื่อเรามาค่อยๆคิดค่อยๆอ่านดีๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าอ๋อคนโบราณเนี่ยเขามีเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนอีกทั้งก็ยังต้องการสอนคนรุ่นต่อไปด้วยเนาะในการดำเนินชีวิตค่ะ อ่ะมาดูเรื่องในครั้งหน้านะคะที่เราจะเรียนกันว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ครูยินขอลาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ